สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะแม่น้อยก็ พาเด็กๆไปทำหมันนะคะ ก็จะมีน้องบุญพระป่านะคะน้องบุญโฮม แล้วก็น้องบุญกฐินนะคะ เนี่ยค่ะก็มาถึงที่โรงพยาบาลสัตว์ใน ตัวเมืองในจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณ คุณพี่พัสวีเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านเมตตาเด็กๆทั้งสามตัวนี้ค่ะก็คือน้องบุญพระป่าบุญโฮมแล้วก็บุญกฐินนะคะแม่น้อยก็ขอให้ คุณพี่พัสวีนะคะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ท่านทำกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้ท่าน สมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆอย่างนะคะ ค่ะท่านก็ได้มีเมตตาให้ค่าน้ำมันแม่น้อยเดินทางพาเด็กๆไปทำหมันด้วยนะคะแล้วก็ท่านก็ได้ซื้ออาหารให้กับเด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้นะคะแม่น้อยก็ไม่อยากเดินทางไปกลับนะคะก็จะไปนั่งรออ่าเด็กๆทั้งสามตัวที่อ่าศาลเจ้าปู่ย่านะคะศาลเจ้าปู่ย่าของจังหวัดอุดรธานีนะคะที่ตรงนั้นก็จะมีสระน้ำแล้วก็มีอ่า สำหรับคนจีนนะคะคนจีนเชื้อสายเอ่ยขอโทษค่ะเชื้อเอ่อเชื้อสายอ่าจีนนะคะก็จะพากันมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ส่วนมากก็จะมีเทศกาลอะไรก็ ก็จะพากันไปตรงนี้นะคะที่เป็นเกี่ยวกับอ่า อ่าแบบประเพณีจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีที่ให้ อ่าถ่ายรูปเยอะแยะสวยงามมากเลยนะคะประดับประดาสวยจริงๆค่ะข้างในแบบ อ่าน่าเดินชมมากนะคะที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก อ่าแห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีนะคะเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปเห็นสระบัวก็ไปถ่ายรูปที่สระบัวนะคะเนี่ยค่ะก็เอาเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะเดินทางก็ ไปเอาเด็กก็เกือบห้าโมงเย็นนะคะเพราะว่ากว่าจะรอเด็กๆฟื้นตัวดีนะคะแม่น้อยก็มาถึงก็เอา คอล่าออกให้เด็กๆนะคะก็ให้เด็กๆได้กิน อาอาหารเปียกแล้วอาหารเม็ดก็แล้วก็กินน้ำนะคะเนี่ยค่ะเด็กๆหิวมากเลยน่าสงสารจริงๆเลยค่ะคุณพี่พัสวีก็เป็นห่วงตรงที่ว่า ตรงที่ว่า เอ่อ กลัวเขาออกมาเล่นกับเพื่อนๆกลัวแผลไม่ดีอย่างเงี้ยไม่อ่าก็เลยแม่น้อยก็ขังนะคะขังอีกกรงนึงไว้ให้กับเด็กๆแยกกรงนึงไว้ให้กับเด็กๆนะคะ แม่น้อยก็เนี่ยค่ะ หลังจากเสร็จแม่น้อยก็อ่าใส่คอล่าให้กับเด็กๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็นอนพักผ่อนแล้วค่ะแล้วคุณพี่พัสวีก็เป็นห่วงในเรื่องอ่า เด็กอ้วนนะคะ คืออ้วนมากนะคะ พยายามบอกให้แม่น้อยลดอาหารให้เด็กๆนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วท่านยังบอกว่าจะต้องให้เด็กๆได้ออกกำลังกาย อย่างเช่นอาจจะได้ซื้อ อ่า ตัวออกกำลังกายมาให้กับเด็กๆค่ะ เพราะท่านเป็นห่วงเด็กๆมากเลย เพราะว่าเด็กๆอ้วน อ้วนมากนะคะ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ท่านเป็นห่วงก็คือเรื่อง อ่า กลัวเด็กๆมีพยาธินะคะ ท่านก็ซื้อยามาถ่ายพยาธิให้กับเด็กๆด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เป็นห่วงทุกอย่างเลยนะคะ เป็นห่วงทุกสิ่งอย่างค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ